วันนี้จะพาพี่น้องมาหาผึ้งในดงผึ้งหลวงผึ้งมิ้มครับผม ใส่ทูบดอกเดียวพอเอาอยู่ครับผม มาสมแต่ ดงผึ้งหลวงผึ้งมิ้มจริงๆครับผม ควรครับผม หัวน้ำ โอ้โหโคตรแหลมเลย นางฟ้าอีกแล้วครับ ตัดกันครับผม อยู่ที่ต้นข่อยครับพุ่มข่อย แต่พุ่มข่อยอย่างดีเลย ได้มาแล้วครับโอ้ยจะกี่กล่องไม่ติดครับผม อ่ะเดี๋ยวใส่ตะกร้ากันวะ เรียบร้อยครับผมไปเดินทางกันต่อครับผม ยังมีรุ่นอยู่เลาะคะแนนนี่แหละผมจะดูเลาะคะแนนก่อนครับบินมาเลาะคะแนนเนาะ โอ้โห พี่น้อง ที่นี่มาเจอของใหญ่ครับ ของใหญ่ครับผม หลวงครับผม เป็นอย่างนั้นนี่ เป็นธงเป็นแผ่นละนี่ เอาครับ เดี๋ยวทำขบตีกันเลยดีกว่าอาจจะเป็นแผ่นแล้วครับเอาพี่น้อง จัดเลยครับ แบบนาสดๆนี่แหละ ถึงแถวนี้ก็ดูนะครับแต่ไม่มีชุดครับ ไกลรถ <laughs> ลองครับผม เข้ากันครับ ดูกัน โอ้โหรังงามจัง โอ้ งามครับหัวหน้าโอ้ งามเจียมเลย โอ้โห จับนานเลยเด้นี่ ไม่ได้อะไรมาเลยสำคัญนี่นะ น้ำไหลโจกเลย โอ้ ไปครับผม นี่ครับ ก็จอดรถอยู่ตรงนี้ครับแต่ว่าไม่ได้หันหลังครับผม งงนาไปอย่างเดียวเลยแนวแนวแนวไปเลยครับ ผ่านพ้นโทรบอกผึ้งอยู่ทางหลังครับ โอ้อยู่บนยอดนะครับ หลังนี้เซียนแอดจัดครับผม
อุ้ยขอบ
ครับพี่น้อง
ได้มา3ลังครับ
มาสามลัง
ตอนนี้ ลังล่างใหญ่ แต่ อยู่ลึกกว่าเขาเลย
โอ้โห ผมไม่ได้ไปด้วยอันนี้วันนี้
นี่
ของผมครับผมของผมก็สวยนะใครว่าชีเดนี่
วันนี้สวยมากจริงๆสวยมากสวยทุกรังเลย
อย่างนี้ครับ เดี๋ยวให้พัน ผล ใส่ตะกร้าครับผม ส่วนเส้นแอดกำลังจุดคบอยู่ครับ ไปดูใกล้ๆ จากช่องวันหยุดหาอยู่หากินครับผมครับพี่น้องมาเจออีกแล้วครับหมานแท้ครับวันนี้ เป็นผึ้งมิ้มครับดังขนาดกลาง เจอเครือลงล่างครับผม อ้าว ถูกเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือรังหัวน้ำสวยเล็มคักเล็มแม่นเลยครับ ไม่มีอะไรปนเลยแล้วน้ำล้วนๆรังสวยๆ อีกอย่างหนึ่งครับธูปสะดวกสบายพกพาง่ายไม่เกิดประกายไฟครับ อย่างเราจะทำครบนี่มัน ยุ่งยากครับ มีประกายไฟ ทำให้เรา ยุ่งยากหน่อยนึงครับ อย่างธูปนี่ง่ายมากครับผม เนาะเดี๋ยวตัดโคนครับ เอ้ย ยังง่ายเลยหัวหน้าโอ้โหขาวบู๊เลย ตัดแล้ว นี่ครับผม ขาวไหมล่ะ นี่เอา สั่นหัวหน้ากันเลย เฮ้ย เล็ม <laughs> สวยงามครับผมใส่ตะกร้าครับผม ใส่ตะกร้าเรียบร้อยครับผม พุ่มทางหน้ายังสวยเลย มีหลายพุ่มเลยครับเดี๋ยวลองมาดูกันครับผมว่าจะมานไหมนอ พี่น้องมานไม่มานมาดูกัน ผึ้งหลวงครับแต่รังไม่ใหญ่ครับผม นี่ครับ
โอ้รังสวยเลย
ลำแล้วครับลำค้างมุมเลยครับ โอ้โหจะไม่ดูครับผม อยู่นานเลยครับรังนี่ โอ้ดูครับรังนี่ รอยรถไถเขามากวนครับ น้ำก็ไม่มีแล้วครับ พอได้รังครับผม <laughs> ดูรังนี่ ถ่ายมาแล้วครับ เอาไว้ก่อน <laughs> ดูน้ำด้วยดีก็มีมครับผม <laughs> ไปครับออกกัน โดนไป2แม่ครับ ฉลาดใจ <laughs> กว่าจะมันไม่ ต่อครับ ที่ไหนได้รถไถลอยรถไถกวนครับที่เลยมันรู้ครับ ครับพี่น้อง เหมือนผมมองมาจากเอ้ยนั่น หลังหนึ่งครับผม มาแต่อะไรดำๆเลย ลองเข้ามาดูครับ เดี๋ยวมันมีรอยคน เข้ามาดูกันได้เนี่ย หุ่มสวยครับผม นี่จริงๆเลย นี่ครับผมรังมันครับผม อุ้ยอีกรังหนึ่ง สองรังติดเลยครับ โอ้ หาเลยดีเราเนี่ย นี่รังหนึ่งครับผม รังหนึ่ง เอาเพื่อได้น้ำครับผม จัดเลยครับ ขึ้นต้นเดียวได้3รังครับ <laughs> โน่นผึ้งมิ้มผึ้งหลวงผึ้งหลวงครับ ดูรังนี่รังสวยครับผม น้ำสวยๆเลย น้ำสวยเลยครับ รังกับรังอ่อนเลยพอ สัก3 ขีดนี่แหละครับผม วัดกันเลยครับ น้ำเต็มเลย นวลครับ บังเนาะ นวลไม่เอาครับ เอ้า โอ้หลังตกอีก เฮ้ย หลังตกไปแล้วครับผม ยังไม่ได้ปาดเลยตกแล้ว เอาได้แต่น้ำครับ ขึ้นมาเอามิ้มอีกครับผมผึ้งหลวงอยู่ข้างล่างมิ้มอยู่ข้างบนสุดครับ เฮ้ยรังใหญ่ครับ มิ้มบ้างนี่ อดใจไม่ไหวครับ เอาผึ้งหลวงเสร็จเอาผึ้งมิ้มต่อเลย เฮ้ยเอาน้ำแตกไหม เอ้ยอ๋อ รังใหญ่อยู่นะ รังใหญ่อยู่นะ น้ำมันเต็มเปี้ยเลย อ่ะ เขย่าครับ ลงไป ผมจะผงเหลืองไปเลย ใหญ่มากเลยครับรังนี้ ถนอมสุดๆลงครับผมพาผึ้งหลวงลงครับ <laughs> ผึ้งหลวงอยู่ข้างล่างหมดเลย นี่ครับรัง สวยเลยครับใหญ่ด้วย น้ำเจมๆครับผมไปลงกัน ลงมาแล้วครับผมนี่ ว้าวมีหัวน้ำยังใหญ่ยังแจ่มครับ ใส่รังมันนิดหนึ่งหัวน้ำก็พอได้ครับผม แต่ว่าเขาเห็นผึ้งหลวงอีก เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมเดี๋ยวเราไปตัดไปนี่เลยเนาะ ข้างหน้าเราเลยครับผม รังผึ้งหลวงครับ ใหญ่กว่าผึ้งมิ้มนิดนึงครับผม <laughs> อาจจะจุดคบลมดู เขย่ามันก็ตึงๆอยู่ครับ เพื่อได้น้ำเพื่อได้ รังไปสักหน่อยครับ ว้าวมันรังจะสวยเลยครับ โอ้รังนี่เกตนางฟ้าครับผม โอ้สุดยอดครับเอาตัดครับผม ถึงดูครับเขาหา ผมตุ้มๆเลย ทีนี้ ไม่กลัวควันเลยครับ ขอแล้วกันนะครับขอ เกรดพรีเมียม เกรดนางฟ้า ว้าว สวยงามเลย ออกไปออกไปหมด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  ไปหมดออกไปหมด ปึ๊บ เอา ลงครับผม โอ้พี่น้อง ดูได้ครับนี่ ไม่ เห็นอะไรไหมครับ โอ้สองตัวเลยครับ บินแยงแยงแยง ไม่เกือบลำนาผมไปครับ นี่ครับตัวมันครับหนึ่งตัวเนี่ยนี่อีกหนึ่งตัวครับผม เขาไม่ได้นาสองตัวเลย โอ้ สองตัวครับผม โอ้ ครับรังครับผม สวยๆใส่ตะกร้าเรียบร้อยครับผม แล้วถอดหมวกครับผม อันตรายเลยอย่างนี้ <laughs> ป้องกันไม่ได้เลย ป้องกันไม่ได้เลยครับโอ้จะเข้าไปตรงไหน เอาเดี๋ยวรอ ทีมงานครับผม จะมาอะไรจะมากัน ครับผม วันนี้พาลูกชายออกทริปครับผม มาหาผึ้งหามิ้มครับในดงผึ้งหลวงผึ้งมิ้มครับผม พายแดงครับผมมาประเดิมป่าแรกเลยครับ ก็หมานอยู่นะครับผม ก็จะกลับบ้านแล้วครับผม ตอนนี้กำลังแยก ผึ้งหลวงผึ้งมิ้มกับ ใส่ตะกร้าครับผม นี่ เจียมเจียม
นี่มิ้มครับ ตะกร้านี่มิ้ม
ต้นเดียว3ลังครับ
มิ้มนี่ถือว่าเต็มตะกร้าครับวันนี้
โอ้ top form ครับวันนี้ ผึ้งมิ้ม
ได้แบกได้แบก
เต็มตะกร้า
ได้แบก
เดอะแบก
ผึ้งหลวงก็ ผมว่าสัก3 โลมั้งถึงไหม2-3 โลเนาะ
น่าจะได้นะ จัดแจงครับพี่น้องก็ผลงานโดยรวมก็โอ้ได้แบกกลับบ้านนะวันนี้
ใช่กับ3 ตะกร้า
ถือว่า 3ตะกร้า
มิมครับ
ผึ้งมิ้มประมาณ
เต็มเปี้ย
20กว่าลังนะ
ได้แบกจริงๆเลยพี่น้อง
ใช่ครับ อันนี้ผึ้งหลวงครับ
ผึ้งหลวงครับ
ตึ้งเลย
ผึ้งหลวง5-6 ลัง
เขตนางฟ้าอยู่นี่เลยครับผม
แต่เป็นรังไม่ใหญ่วันนี้
ใช่ครับผม
อันนี้มิมของเซียนกบ
ได้ยักลังนี่
7-8 หรือเปล่า
ประมาณ 7-8 ลังมั้ง อย่าไปเขย่าเฮ้ยจะเขย่าทำไมเนาะ
เอานี่
จริงแหละ
โอ้ย
จริง
คันหน้าไม่โดน
โอ้
เอาครับก็จะกลับบ้านแล้วครับวันนี้พาลูกชายมาเที่ยวเลยมัน
เดี๋ยวพรุ่ง นี้เราลุยต่อ เฮ้ยเราออกรถใหม่ด้วย
เฮ้ย ใช่ไหมครับ
อ๋อนั่นนะ
ใช่ใหม่
เอานึกว่าขาตั้งกล่อง
ครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พรุ่งนี้มาต่อครับ
พรุ่งนี้เนาะ
ครับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้แหละครับออกแต่เช้าเลย
มาต่อแน่นอนครับ
6 โมง 6 โมง 6 โมงเช้า
โอ้โหเสียเน็ต